สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันต่อนะคะเอ่อจากครั้งก่อนที่เราคุยกันเรื่องการจัดการใจตัวเองของเทรดเดอร์ ทั้งเรื่องพฤติกรรมที่อาจจะแบบทำพลาดซ้ำๆ หรือว่าการแยกตัวเองออกจากความเป็นนักพนันเนาะวันนี้เราจะขยับสเกลออกมานิดนึงค่ะ จากโลกข้างในมาสู่การพยายามทำความเข้าใจเอ่อสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรามากๆ นั่นก็คือตลาด ซึ่งเอาเข้าจริงนะคะมันก็คือผลรวมของพฤติกรรม ความรู้สึกนึกคิดของคนเยอะๆอะค่ะ หรือที่เราเรียกว่าฝูงชนนั่นเอง ก็น่าคิดนะคะว่าเอ่อขนาดเข้าใจใจตัวเองคนเดียวยังยากเลยเนาะแล้วเราจะไปเข้าใจความคิดอารมณ์คนเป็นล้านๆในตลาดพร้อมกันได้ยังไง ดูเหมือนแบบแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ การคุยกันวันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่ามันพอจะมีทางไหม
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือเราไม่ได้พยายามจะไปอ่านใจเอ่อทีละคนอยู่แล้ว แต่เราพยายามจะจับกระแสอารมณ์ร่วมนะครับของคนหมู่มาก คือพฤติกรรมโดยรวมของตลาดเนี่ยบ่อยครั้งเลยนะครับ มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลเป๊ะๆ หรือการคำนวณซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แหล่งพลังงานหลักๆ ของมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยามวลชน หรือ crowd psychology นี่แหละครับ อารมณ์ร่วมของคนเยอะ ๆ ที่ส่งผลต่อการซื้อขายนั่นเอง
อืม น่าสนใจค่ะ แสดงว่าเป้าหมายวันนี้คือเราจะมาแกะรอยกันว่า ไอ้จิตวิทยามวลชนที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง มันแสดงตัวออกมาในรูปแบบไหนในตลาด แล้วก็ที่สำคัญเลย ในฐานะเทรดเดอร์ เราจะตีความสัญญาณพวกนี้ยังไงได้บ้าง เพื่อเอาไปใช้ตัดสินใจเนาะ
มีแนวคิดหนึ่งครับ น่าสนใจมาก จากดรอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์ท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ เอ่อ อาจจะฟังดูขัดขัดๆนิดหน่อยนะ คือท่านบอกว่าพอคนแต่ละคนมารวมกันเป็นฝูงชน หรือ the crowd เนี่ย ระดับสติปัญญาในการตัดสินใจโดยรวมของกลุ่ม มักจะลดลง
เอ๊ะลดลงเหรอคะ ปกติเรานึกว่ารวมกันเยอะๆ น่าจะฉลาดขึ้นเสียอีก
ใช่ครับ ลดลงสวนทางกับระดับอารมณ์ครับ ที่จะถูกกระตุ้นให้แบบพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลย
อ๋อเหรอคะ คืออารมณ์มันเข้ามาแทนที่เหตุผลมากขึ้นเหรอคะ ทำไมล่ะคะ โดยเฉพาะในตลาดการเงินทำไมเป็นแบบนั้น
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับว่าพออยู่ในกลุ่มใหญ่ ๆ ความรับผิดชอบส่วนตัวมันจางลงไปนะครับ คนเราเลยมีแนวโน้มจะทำตามๆกันง่ายขึ้น แล้วยิ่งในตลาดการเงินซึ่งมันเกี่ยวกับเงินโดยตรงเลยเนี่ย มันยิ่งกระตุ้นอารมณ์พื้นฐานได้รุนแรงเป็นพิเศษ ฝูงชนในตลาดก็เลยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลเป๊ะๆเสมอไป แต่ถูกผลักดันด้วยสัญชาตญาณด้วยอารมณ์หลักๆ ไม่กี่อย่าง ก็คือความโลภหรือ greed อยากได้กำไรเยอะๆ ความกลัวหรือ fear กลัวขาดทุน กลัวตกรถ และก็อีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความหวังหรือ hope ความหวังว่ามันจะไปต่อหรือหวังว่าที่เสียไปจะกลับมาได้
พอพูดถึงความโลภกับความกลัวนี่เออเห็นภาพชัดเลยค่ะ ช่วงที่สินทรัพย์บางอย่างอย่างคริปโตบางตัวราคาพุ่งพุ่งพุ่งไม่หยุด เราก็จะเห็นคนแบบกระโดดเข้าไปซื้อตามกันแบบไม่ดูอะไรเลย นั่นแหละความโลภของฝูงชนกลัวพลาดโอกาสรวยเร็ว หรือกลับกันช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหรือมีข่าวร้ายแรง เช่น สงคราม ความขัดแย้ง คนก็เทขายสินทรัพย์เสี่ยงกันแบบ ตื่นตระหนกเลย อันนั้นก็ความกลัวล้วนๆเลยนะคะ ที่เข้ามาคุม
ใช่ครับ หรือตัวอย่างชัดๆ เลยคือการแห่ซื้อทองคำช่วงสงครามนี่แหละ หลายครั้งราคาทองพุ่งแรงมาก ไม่ใช่เพราะทุกคนมานั่งคำนวณ demand supply ละเอียดนะครับ แต่มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของฝูงชนที่กลัวนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าหาสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven สังเกตไหมครับว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อกับอารมณ์มากกว่าเหตุผลวิเคราะห์ล้วนๆ ส่วนความหวังเนี่ยก็มักจะมาตอนตลาดเริ่มนิ่งๆ เริ่มฟื้น คนก็จะเริ่มหวังว่า เอ๊ะ จุดต่ำสุดผ่านไปแล้วมั้ง หรือหวังว่าราคาจะกลับไปที่เดิมได้
ควบคุมอารมณ์คนทั้งตลาดมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เหมือนแบบพยายามหยุดคลื่นด้วยมือเปล่าเลย
ถูกต้องเลยครับ ควบคุมฝูงชนไม่ได้ แล้วก็ไม่ควรพยายามด้วยครับ หน้าที่ของเราเปลี่ยนไป ไม่ใช่การควบคุม แต่คือการพยายามอ่านให้ออกครับว่าณตอนนั้นเนี่ยกระแสอารมณ์หลักของตลาดมันไปทางไหน ฝูงชนกำลังโลภหรือกำลังกลัวกำลังหวังหรือกำลังสิ้นหวัง แล้วเราค่อยตัดสินใจว่าจะตามน้ำไปกับกระแสอารมณ์นั้น หรือจะรอจังหวะสวนกระแส ซึ่งการสวนกระแสเนี่ยต้องอาศัยความชำนาญ วินัยสูงมากๆ โดยทั่วไปแล้วนะครับ การหาทางไปกับกระแสหลักหรือตามฝูงชน มักจะเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าสำหรับเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับ
โอเคค่ะ งั้นคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะอ่านหรือวัดอารมณ์ของฝูงชนที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้พวกนี้ได้ยังไงล่ะคะ มันมีอะไรพอจะบอกเราได้บ้าง
เครื่องมือที่ตรงไปตรงมาและทรงพลังที่สุดเลยนะครับ ในการสะท้อนอารมณ์มวลชนก็คือ ราคาหรือ price เนี่ยแหละครับ ราคาของสินทรัพย์อะไรก็ตามณชั่วขณะหนึ่ง มันคือจุดสมดุลชั่วคราว หรือฉันทามติ consensus เกี่ยวกับมูลค่าณวินาทีนั้น มันคือจุดที่พลังของฝั่งที่เชื่อว่าราคาจะขึ้น หรือกระทิง bulls กับพลังของฝั่งที่เชื่อว่าราคาจะลง หรือหมี bears มาเจอกันแล้วเกิดการตกลงแลกเปลี่ยนซื้อขายกันขึ้นมาจริง ๆ
อ๋อ กระทิงกับหมี ขยายความเรื่องจิตวิทยาของสองกลุ่มนี้อีกนิดได้ไหมคะ ว่าความคิดความเชื่อพื้นฐานเขาต่างกันยังไง
ได้ครับ กระทิงหรือ bulls เนี่ยพื้นฐานเลยคือกลุ่มที่มองโลกในแง่ดีครับ optimistic เกี่ยวกับสินทรัพย์นั้นๆ พวกเขาเชื่อว่าราคาปัจจุบันยังถูกไป หรือมีแนวโน้มจะสูงขึ้นในอนาคต ก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะหวังกำไร ส่วนหมีหรือ bears ก็จะมองตรงกันข้ามเลย คือมองในแง่ร้าย pessimistic เชื่อว่าราคาตอนนี้มันแพงไปแล้ว หรือน่าจะลดลงอีกในอนาคต ก็เลยตัดสินใจขาย ไม่ว่าจะเป็นขายทำกำไร หรือเปิดสถานะขาย short sell เพราะคาดว่าจะได้กำไรจากขาลง
อืม แสดงว่าราคาที่เราเห็นมันวิ่งขึ้นขึ้นลงลงบนกราฟตลอดเวลานี่ จริง ๆ แล้วมันคือบันทึกการต่อสู้สินะคะ ทั้งความคิด ความคาดหวังแล้วก็ที่สำคัญคืออารมณ์ ระหว่างกระทิงกับหมีณทุกๆเวลาเลย ถ้าเปรียบแบบนี้ กราฟราคาก็ไม่ใช่แค่เส้นกราฟธรรมดาแล้วสิคะ เหมือนเป็นแบบแผนที่แสดงสภาพจิตใจของมวลชนเลย
ใช่เลยครับ เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก กราฟราคาก็คือร่องรอยที่บันทึกไว้จากการต่อสู้ทางจิตวิทยานี้แหละครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกระทิงหรือหมี เริ่มมีพลังเหนือกว่าอย่างต่อเนื่อง แล้วสามารถดันราคาไปในทิศทางของตัวเองได้เรื่อยๆ พวกเขาจะเริ่มทิ้งร่องรอยหรือทิศทางที่ชัดเจนไว้บนแผนที่นั้น ร่องรอยหรือทิศทางการเคลื่อนที่ของอารมณ์มวลชนที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราเรียกว่าเทรนด์ เทรนด์
คำว่าเทรนด์นี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ ในวงการเทรด ถือเป็นคอนเซปต์หลักอันหนึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญที่สุดอันหนึงเลยก็ว่าได้ เพราะเทรนด์คือทิศทางหลักที่ราคาหรือก็คืออารมณ์มวลชนกำลังมุ่งหน้าไปในช่วงเวลานั้นๆ การระบุเทรนด์ให้ได้เนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญมากในการวางแผนเทรด ตามทฤษฎีดาว Dow Theory ซึ่งเป็นรากฐานของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ เขาเชื่อว่าแนวโน้มมีอยู่จริง และมันก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจน เราสามารถแบ่งเทรนด์หลักๆ ได้เป็น สาม ประเภทครับ
มีอะไรบ้างคะ แล้วมันสะท้อนจิตวิทยาเบื้องหลังยังไงบ้างคะ
ประเภทแรกเลยคือเทรนด์ขาขึ้นหรือ up trend ครับ ทางเทคนิคเราจะเห็นกราฟสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่สูงขึ้น คือ higher highs หรือ เอช เอช และที่สำคัญคือจุดต่ำสุดใหม่ที่สูงขึ้นด้วย หรือ higher lows หรือ เอช แอล อย่างต่อเนื่อง
การเกิด higher highs กับ higher lows นี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับจิตวิทยาตลาดตอนนั้นคะ
ในเทรนด์ขาขึ้นนะครับ มันบอกว่าฝั่งกระทิง หรือผู้ซื้อเนี่ย เป็นฝ่ายคุมเกมอย่างชัดเจน คือเขามีความโลภ ความหวังมากกว่าแรงขาย มีกำลังซื้อมากพอที่จะดันราคาให้ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วจุดที่น่าสนใจคือ จิตวิทยาที่ทำให้เกิด higher lows หรือ เอช แอล เนี่ยครับ คือแม้ราคาจะมีการย่อตัวลงมา พักฐานลงมา แต่ฝูงชนส่วนใหญ่ยังมองว่า เออย่อเพื่อขึ้นต่อ หรือเป็นโอกาสซื้อของถูกนะครับ ก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาหนาแน่นพอ ที่จะไม่ให้ราคาหลุดต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิม เกิดเป็นวงจรดันราคาขึ้นไปเรื่อย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็น feedback loop ของความเชื่อมั่นฝั่งซื้อเลยนะคะ งั้นประเภทที่ สอง ก็น่าจะตรงข้ามกัน คือเทรนด์ขาลง downtrend
ถูกต้องครับ ทางเทคนิคเราจะเห็นกราฟสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่ต่ำลง หรือ lower highs แอล เอช และจุดต่ำสุดใหม่ที่ต่ำลง หรือ lower lows แอล แอล อย่างต่อเนื่อง
จิตวิทยาก็คงกลับด้านกัน คือฝั่งหมี หรือผู้ขายคุมตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเทรนด์ขาลง หมีเป็นฝ่ายคุมเกม พวกเขามีความกลัวหรือความเชื่อว่าราคายังลงได้อีก มากกว่าแรงซื้อ มีกำลังขายมากพอที่จะกดดันราคาให้ทะลุจุดต่ำสุดเดิมลงไปเรื่อยๆทำ แอล เอช จิตวิทยาที่ทำให้เกิด lower high แอล เอช ก็คือ แม้ราคาจะมีการดีดตัวขึ้นมาบ้าง เด้งขึ้นมา แต่ฝูงชนส่วนใหญ่ก็ยังมองว่า เป็นการเด้งเพื่อลงต่อ หรือเป็นโอกาสขายก่อนจะลงหนักกว่าเดิม ก็เลยมีแรงขายกลับเข้ามามากพอ ที่จะไม่ให้ราคาทะลุจุดสูงสุดเดิม เกิดเป็นวงจรกดดันราคาลงไปเรื่อยๆ ครับ
แล้วถ้ามันแบบวิ่งวนไปวนมาไม่มีทิศทางชัดเจนล่ะคะ
นั่นคือประเภทที่ สาม ครับ เรียกว่าภาวะไร้ทิศทาง หรือ Sideway Sideway Trading Range ทางเทคนิค คือกราฟราคาจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคาที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ หรือต่ำสุดใหม่ได้ต่อเนื่อง เหมือนติดอยู่ในกล่องนะครับ
สภาพจิตใจของตลาดช่วง sideway นี่เป็นยังไงคะ มันหมายถึงอะไร
ในภาวะ sideways มันสะท้อนว่าพลังของกระทิงกับหมี ยังเสมอกันครับ หรือสู้กันสูสี ยังไม่มีฝ่ายไหนชนะเด็ดขาด อารมณ์ของฝูงชนโดยรวมอาจจะกำลังสับสน ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนต่อ หรือกำลังรอดูปัจจัยใหม่ๆ เช่น ข้อมูลเศรษฐกิจ หรือเหตุการณ์อะไรใหญ่ ๆ เพื่อเป็นตัวชี้นำทิศทางต่อไป ช่วงนี้มักจะเป็นช่วงที่เทรดเดอร์หลายคนจะรู้สึกอึดอัดหน่อย เพราะตลาดยังไม่เลือกทาง
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ ทั้ง สาม รูปแบบเทรนด์นี้มันสะท้อนสมดุลพลัง แล้วก็อารมณ์หลักของตลาดในช่วงนั้น ๆ ได้ดีเลย
ครับ แล้วก็มีคำพูดคลาสสิกที่เทรดเดอร์ยึดถือกันคือ the trend is your friend หรือ trend คือเพื่อนของคุณ แต่ประโยคนี้มันมีส่วนที่ต้องระวังซ่อนอยู่ด้วย คือ until it ends นะครับ คือมันเป็นเพื่อนเราจนกว่ามันจะจบ ปัญหาคือ เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ ดังนั้นหน้าที่หลักของเทรดเดอร์จึงไม่ใช่การพยายามทำนายจุดจบของเทรนด์ แต่คือการระบุ identify ให้ได้ว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยตลาดอยู่ในเทรนด์อะไร มีความแข็งแกร่งแค่ไหน แล้วก็วางแผนการเทรดให้สอดคล้องกับเทรนด์นั้นไป ขณะเดียวกันก็ต้องมีแผนจัดการความเสี่ยงเผื่อไว้เสมอ ถ้าเทรนด์เกิดเปลี่ยน
แต่การตามเทรนด์อย่างเดียวมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันไหมคะ อย่างที่เราเห็นพวกฟองสบู่ต่างๆ ที่สุดท้ายก็แตก การตามฝูงชนไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้เราเข้าไปตอนแบบใกล้จบเทรนด์แล้วก็ได้ แนวคิด Trend is your friend นี่มันช่วยจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ อันเนี้ยคือหัวใจของการบริหารความเสี่ยงเลย การตามเทรนด์ไม่ได้หมายถึงการหลับหูหลับตาซื้อตามไปเรื่อยๆ โดยไม่สนราคาหรือสัญญาณเตือนอื่นๆนะครับ เทรดเดอร์ที่ตามเทรนด์อย่างมีหลักการเนี่ยเขาจะมองหาจังหวะเข้าที่ได้เปรียบในเทรนด์นั้นๆ เช่น รอซื้อตอนราคาย่อตัวในเทรนด์ขาขึ้น หรือรอขายตอนราคาดีดตัวในเทรนด์ขาลง และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนเสมอ ถ้ามันผิดทางหรือเทรนด์เริ่มอ่อนกำลัง เราต้องพร้อมที่จะออกเพื่อจำกัดความเสียหาย ไม่ใช่ไปหวังว่ามันจะกลับมา เพราะฉะนั้นการตามเทรนด์จึงต้องมาพร้อมกับการจัดการความเสี่ยงเสมอครับ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะ คือตามทิศทางใหญ่ แต่ก็ต้องเลือกจังหวะเข้า แล้วก็มีแผนรับมือถ้าผิดทางด้วย ทีนี้นอกจากราคาที่สะท้อนฉันทามติ กับเทรนด์ที่สะท้อนทิศทางต่อเนื่องของอารมณ์แล้ว มีอะไรอีกไหมคะ ที่สะท้อนจิตวิทยาฝูงชนออกมาเป็นรูปธรรมบนกราฟอีก
มีอีกองค์ประกอบที่สำคัญมากครับ นั่นคือสิ่งที่เปรียบเสมือนความทรงจำ memory ของตลาดหรือของฝูงชน ซึ่งมันปรากฏให้เห็นบนกราฟในรูปแบบของแนวรับ support และแนวต้าน resistance ครับ
ความทรงจำของตลาด หมายความว่าตลาดยังจำได้หรอคะ ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นณราคาต่างๆ ในอดีต มันทำงานยังไงคะ
ในเชิงเปรียบเทียบก็เป็นแบบนั้นเลยครับ แนวรับและแนวต้านคือโซนราคาที่ในอดีต เคยเป็นเหมือนสมรภูมินะครับ ที่เกิดการสู้กันอย่างดุเดือด ระหว่างฝั่งซื้อกระทิง กับฝั่งขายหมี แล้วผลลัพธ์ของการสู้กันในอดีต ณโซนราคานั้นๆเนี่ยมันถูกจดจำไว้ แล้วก็มีแนวโน้มจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเทรดเดอร์ เมื่อราคากลับมาที่โซนนั้นอีกครั้ง
งั้นเรามาเจาะที่แนวรับหรือ support กันก่อนนะคะ มันคืออะไร แล้วจิตวิทยาอะไรที่ทำให้มันทำงานคะ
แนวรับ support ให้ลองนึกภาพเป็นพื้นของราคาครับ มันคือโซนราคาที่ในอดีตเนี่ย พอราคาตกลงมาถึงแถวๆนี้ ฝั่งกระทิงหรือผู้ซื้อเคยรวมพลังกันเข้ามาซื้ออย่างหนาแน่น จนสามารถหยุดการตกของราคาได้สำเร็จ และที่สำคัญคือสามารถผลักดันให้ราคาดีดกลับขึ้นไปได้ด้วย มันจึงเป็นโซนที่ฝั่งซื้อเคยชนะการต่อสู้มาแล้ว
แล้วทำไมพอราคากลับลงมาทดสอบที่โซนแนวรับเดิมอีกในอนาคต มันถึงมีแนวโน้มที่จะเกิดปฏิกิริยาคล้ายๆเดิมคะ คือมีแรงซื้อกลับเข้ามา ความทรงจำมันทำงานผ่านกลไกอะไรเหรอคะ
เพราะว่าเมื่อราคากลับมาที่โซนแนวรับเดิมเนี่ย มันจะไปกระตุ้นความทรงจำแล้วก็พฤติกรรมของฝูงชน สาม กลุ่มหลักๆ ครับ ให้เข้ามาซื้อพร้อมๆกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ตกรถครับ คือคนที่เคยเห็นราคาเด้งจากตรงนี้รอบก่อน แต่ซื้อไม่ทันหรือลังเล พอราคากลับมาที่เดิมอีกครั้ง พวกเขาก็มองว่าอ่ะ โอกาสแก้ตัว ที่จะได้ซื้อราคาดีๆ ที่เคยเห็น ก็เลยรีบเข้ามาซื้อ
อ๋อ พวกพลาดรอบที่แล้ว
ใช่ครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มกระทิง ที่เคยได้กำไรคือคนที่เคยซื้อที่แนวรับนี้ในอดีตแล้วได้กำไรไป พอราคากลับมาที่โซนทำเงินเดิมของเขาอีกครั้ง ก็มีแนวโน้มสูงที่จะกลับมาซื้อซ้ำเพราะมีความเชื่อมั่นความทรงจำที่ดีกับราคานี้
พวกที่เคยได้ก็จะกลับมาเอาอีก
ถูกต้องครับ และกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มหมี ที่ต้องการปิดสถานะ คือคนที่เคยเปิด short sell มาจากราคาที่สูงกว่า พอราคาลงมาถึงแนวรับ ซึ่งเป็นจุดที่เขาเคยเห็นว่ามีแรงซื้อเยอะ พวกเขาก็มักจะมองเป็นจุดที่เหมาะในการซื้อคืน เพื่อปิดสถานะทำกำไร หรือ buy to cover ก่อนที่ราคาอาจจะเด้งกลับ แรงซื้อจากทั้ง สาม กลุ่มนี้แหละครับ ที่มีเหตุผลต่างกัน แต่เข้ามาซื้อที่โซนเดียวกัน มันเลยรวมพลังกันทำให้โซนนั้นกลายเป็นพื้นหรือแนวรับที่แข็งแกร่งขึ้นมา
อธิบายได้เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนคน สาม กลุ่มนัดกันมาซื้อโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะความทรงจำเหตุผลแต่ละคนมันชี้มาที่เดียวกัน แล้วฝั่งตรงข้ามล่ะคะ แนวต้าน resistance หลักการคงคล้ายๆกันแต่กลับด้าน
ถูกต้องครับ แนวต้าน resistance ก็คือสิ่งตรงข้ามกับแนวรับเลย เปรียบเหมือนเพดานของราคา มันคือโซนราคาที่ในอดีต พอราคาขึ้นไปถึงบริเวณนี้ ฝั่งหมีหรือผู้ขายเคยรวมพลังกันเข้ามาขายอย่างหนาแน่น จนหยุดการขึ้นของราคาได้สำเร็จ แล้วก็กดดันให้ราคาร่วงกลับลงมาได้ มันจึงเป็นโซนที่ฝั่งขายเคยชนะการต่อสู้
จิตวิทยาเบื้องหลังก็น่าจะมาจาก สาม กลุ่มคล้ายๆกัน แต่เป็นฝั่งที่อยากจะขายสินะคะ
ใช่เลยครับ เมื่อราคากลับขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านเดิมอีกครั้ง มันก็จะไปกระตุ้นความทรงจำและพฤติกรรมของฝูงชน สาม กลุ่มหลักๆ ให้เข้ามาขายพร้อมๆกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ติดดอยครับ คือคนที่เคยซื้อไว้ตอนราคาสูงกว่านี้ในอดีต แล้วราคาดันร่วงลงมาทำให้ติดลบอยู่ พอราคากลับขึ้นมาใกล้ๆทุนเดิม หรือจุดที่ขาดทุนน้อยลง พวกเขามักจะรีบขายออกเพื่อเอาตัวรอดหรือเท่าทุนก็ยังดี
อ๋อ พวกที่รอคอยให้ราคากลับมา
ใช่ครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มหมีที่เคยได้กำไร คือคนที่เคยขายหรือ short sell ที่แนวต้านนี้ในอดีต แล้วได้กำไรไป พอราคากลับมาที่โซนทำเงินเดิมของเขาอีกครั้ง ก็มีแนวโน้มสูงที่จะกลับมาขายซ้ำเพราะเชื่อว่าราคาน่าจะถูกกดลงไปอีก
พวกที่เคยขายได้กำไรก็อยากขายอีก
ครับผม และกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มกระทิงที่ต้องการทำกำไร คือคนที่ซื้อมาจากข้างล่างหรือจากแนวรับ พอราคาขึ้นมาถึงแนวต้าน ซึ่งเป็นจุดที่เขาเคยเห็นว่ามีแรงขายเยอะ พวกเขามักจะมองเป็นจุดที่เหมาะในการขายทำกำไร หรือ take profit ก่อนที่ราคาอาจจะย่อตัวลง แรงขายจากทั้ง สาม กลุ่มนี้รวมกัน ก็เลยทำให้โซนราคานั้นกลายเป็นเพดาน หรือแนวต้านที่แข็งแกร่งขึ้นมาครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทำให้เห็นเลยว่า แนวรับแนวต้านไม่ใช่แค่เส้นบนกราฟ แต่มันคือโซนจิตวิทยาจริง ๆ ที่สะท้อนความทรงจำพฤติกรรมซ้ำๆของฝูงชนณราคาสำคัญสำคัญ แต่ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่แนวรับก็ทะลุลงได้ หรือแนวต้านก็ทะลุขึ้นไปได้ ตอนนั้นจิตวิทยามันเปลี่ยนไปยังไงคะ
ต้านที่สำคัญได้เนี่ยก็เป็นสัญญาณทางจิตวิทยาที่สำคัญเหมือนกันครับ มันบ่งบอกว่าความเชื่อมั่น หรือสมดุลพลังของฝูงชนณโซนราคานั้นๆ มันเปลี่ยนไปแล้ว เช่น การทะลุแนวต้านขึ้นไปได้แปลว่าแรงซื้อกระทิง มีพลังมากพอที่จะเอาชนะแรงขาย หมี และความทรงจำเดิมๆ ณ จุดนั้นได้ ซึ่งมักจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวที่แรงขึ้นในทิศทางที่ทะลุออกไป เพราะคนที่เคยรอขายก็จะเปลี่ยนใจ หรือคนที่ short ไว้ก็จะถูกบังคับซื้อคืน หรือ short squeeze กลับกันการหลุดแนวรับลงมาก็สะท้อนว่าแรงขายหมี ชนะขาด และมักจะกระตุ้นให้เกิดแรงขายตามมาอีก หรือ panic sell ครับ
เข้าใจเลยค่ะ การทะลุก็เป็นข้อมูลสำคัญเหมือนกัน โอเคค่ะ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกวันนี้กันหน่อยนะคะ เราเริ่มจากมองว่าหัวใจของตลาดคือ ฝูงชนที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เป็นหลัก โดยเฉพาะความกลัว ความโลภ ความหวัง ซึ่งมักจะอยู่เหนือเหตุผลของแต่ละคน
ถูกต้องครับ และอารมณ์ร่วมของฝูงชนเหล่านี้ มันไม่ได้ลอยๆ ไปเฉยๆ แต่มันถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนที่สุด ผ่านราคา ซึ่งก็เหมือนจุดสมดุลชั่วขณะ และบันทึกการสู้กันของกระทิงกับหมี
แล้วการเคลื่อนไหวของราคาอย่างต่อเนื่อง พอมีทิศทางชัดเจน ก็จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเทรนด์ขึ้นมา ซึ่งมี สาม แบบหลักๆ คือขาขึ้น กระทิงคุม ขาลง หมีคุม หรือไร้ทิศทาง พลังยังสูสี หรือรอความชัดเจน
และสุดท้าย ประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางอารมณ์ ณระดับราคาสำคัญสำคัญในอดีต ก็ถูกจดจำไว้ในตลาด ก่อเกิดเป็นแนวรับ โซนที่แรงซื้อเคยชนะ และแนวต้าน โซนที่แรงขายเคยชนะ ซึ่งเป็นเหมือนความทรงจำของฝูงชนที่ส่งผลต่อพฤติกรรมในปัจจุบัน
เห็นภาพความเชื่อมโยงชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ตั้งแต่แนวคิดนามธรรมอย่างจิตวิทยามวลชน มาจนถึงสิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรมบนกราฟราคาเลยนะคะ
ครับ และเป้าหมายสำคัญของเทรดเดอร์ก็คือ การพัฒนาทักษะในการอ่านสัญญาณทางจิตวิทยาเหล่านี้ให้ออก เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่ดูราคาขึ้นลงเฉยๆ แต่ต้องพยายามตีความว่าเบื้องหลังการเคลื่อนไหวนั้น อารมณ์ตลาดกำลังบอกอะไรเราอยู่ เช่นถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่า ตลาดอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแกร่ง กระทิงคุม เราก็ควรมองหาจังหวะซื้อ โดยอาจจะรอเข้าใกล้ๆแนวรับ หรือรอสัญญาณยืนยันการไปต่อ หรือถ้าตลาดอยู่ในเทรนด์ขาลง หมีคุม ก็ควรมองหาจังหวะขายใกล้ๆแนวต้าน หรือรอสัญญาณยืนยันการลงต่อ
อ๋อ นี่คือหลักการของการตามเทรนด์หรือตามฝูงชน แต่ไม่ใช่ตามแบบมั่วๆ แต่เป็นการพยายามเข้าในจังหวะที่ประเมินแล้วว่า มีความได้เปรียบ ทั้งในเชิงสถิติแล้วก็เชิงจิตวิทยาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราพยายามจะโต้คลื่นไปกับทิศทางหลักของฝูงชน แต่เราไม่ได้กระโดดลงไปกลางวงคลื่นที่กำลังบ้าคลั่ง เราเลือกจุดเข้าที่โซนราคาซึ่งมีความสำคัญทางจิตวิทยา อย่างแนวรับ แนวต้าน หรือจุดที่เทรนด์มีแนวโน้มจะไปต่อ เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จ และที่สำคัญคือ สามารถกำหนดจุดตัดขาดทุนที่สมเหตุสมผลได้ง่ายขึ้น ช่วยให้เราจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีระบบครับ
เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากค่ะ ทำให้การเทรดดูมีหลักการ มีเหตุผลรองรับมากขึ้น ไม่ใช่แค่เดาสุ่ม พอเราเข้าใจแล้วว่าจิตวิทยามวลชนมันแสดงออกผ่านกลไกพวกนี้ ราคา เทรนด์ แนวรับแนวต้านได้ยังไง คำถามที่น่าจะต่อยอดไปได้ก็น่าจะเป็นว่า แล้วเราจะมีเครื่องมือหรือวิธีอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เรามองเห็นหรือยืนยันสภาวะทางจิตวิทยาเหล่านี้บนกราฟราคาให้ชัดเจน จับต้องได้มากขึ้น เพราะบางทีการมองด้วยตาเปล่าอย่างเดียวอาจจะตีความได้หลายๆเนาะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับสำหรับการสำรวจในครั้งต่อไป เพราะเมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์แล้ว ขั้นต่อไปคือการนำไปใช้จริง ซึ่งก็มีเครื่องมือคลาสสิกมากมายเลยครับ ที่เทรดเดอร์ใช้ในการวาดภาพและตีความอารมณ์ตลาดเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่นการลากเส้นแนวโน้ม หรือ trend lines เพื่อช่วยยืนยันทิศทางความชันของเทรนด์ การตีช่องราคาหรือ channels เพื่อดูขอบเขตการแกว่งตัวที่เป็นไปได้ หรือการศึกษารูปแบบกราฟ หรือ chart patterns ต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้นซ้ำๆ ก่อนการเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญ ซึ่งรูปแบบเหล่านี้แต่ละแบบก็มีความหมายทางจิตวิทยาซ่อนอยู่เหมือนกัน การทำความเข้าใจเครื่องมือเหล่านี้ จะช่วยให้เรานำสิ่งที่คุยกันวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ ตัดสินใจหน้างานได้คมชัดยิ่งขึ้นครับ